เตี้ยๆมันเป็นเงี้ย
เอาเราจะถ่ายวิดีโอก่อนก่อน after ค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้หนึ่งทุ่มค่ะ มาทำอะไรพี่
เออมาเสิร์ฟเหล้า
มาสอนเรา
อย่าลืมถ่ายตัวมึงเองไว้ด้วยนะ
ถ่ายไม่ได้
แหมเงียบ
ไม่ทำอะไร
เงียบ เงียบ สวยอยู่คนเดียวค่ะ วันนี้มีบริการดเด็กเสิร์ฟสองคนค่ะ มาคอยเสิร์ฟให้ ซ้ายขวา
ไม่ถ่าย
เฮ้ยเหมือนว่ะเด็กเสิร์ฟซ้ายขวาเลยค่ะเนี่ย น้องทิชชู่ น้องเบียร์อ้อพี่พงษ์พี่พงษ์ยังไม่มาเลย
ไอ้ความสูงไม่ถึงไงน้องเขาอีเด็กน้อง นะ
พี่พงษ์ยังไม่มาเลย
พี่มองไม่มา
อ้าวแกบอกแกจะมา
อยู่ต่างจังหวัด
เอ้า
ต่างจังหวัด
เนี่ยค่ะตตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ after นะคะ ยังดีอยู่เดี๋ยวอีกอีกสองชั่วโมงนะคะ <laughs> หน้าเวที
before ครับ อันนี้ before ตอนนี้เริ่มเติมแล้วเริ่ม
คนคนเนี้ย คนเนี้ยยังใกล้เคียง
ครับ
แต่คนเนี้ย ไม่ใกล้เคียงเลย
อะไรเหรอ
before ไง
อ๋อ after อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ตัวร้ายๆทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิ
น้องน้องน้องถ่ายรูปให้หน่อย น้องน้อง
save ตัวนะพี่ save ตัวนะ
พี่โต